นี่ครับ มาลองบิซูเสี่ยเอสครับ กับทางด้านของบ้านหวยมารวยนี่คือภาพของบ้านหวยมารวยนะครับนี่คือชุด B นะฮะ เดินทางมาจากพยุหคีรีครับนี่ครับ วันนี้มาพบกับทางด้านของมาลองบิซู นะครับ มาลองบิซูนี่ก็อยู่ในแถว ตรงข้ามหมอสมหมาย นะครับ ตรงข้ามหมอสมหมายโกพะนะครับ เกมเริ่มครับเอาละครับมาดูว่าในคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับขยับมาครับแต่ออกมาทางขวาสวยบอลที่เจ้าของพามบ้านหวยมาโดยชุดบีแล้วครับยิงยัดนะครับนี่ติดบล็อกขยับมาใหม่แถว2แต่ออกมาครับจับบอลเข้าตัวนี้ครับไหลออกมาครับบอลไปกลับซ้ายนี่ครับดูครับไปต่อครับยัดเข้าในมาได้ครับบอลอยู่ที่เจ้าของทางฝั่งของทีมอย่างบ้านหวยมาโดยชุดบีครับนี่ครับกลับมาที่เจ้าของผู้สับประตูครับ ผู้สับประตูได้ขึ้นเกมขึ้นมาใหม่ครับนี่ครับแล้วเดินเกมขึ้นมาใหม่เปิดยาวๆมาครับทางขวาน้ำหนักโอ้โหแม่นครับโอ้โหเอาบอลลงสวยมากแล้วเข้าในเลยครับจับบอลแล้วแทงออกมาทางขวาแล้วก็ออกข้าง เป็นบอลทุ่มครับทุ่มมาขยับมาครับเก็บมาได้ ขยับมาครับไหลคืนย้อนกลับมาใหม่ครับบอลที่ทางทางบ้านหวยมาโดยชุดบีครับนี่ครับขยับมาครับไหลคืนย้อนกลับมาใหม่ครับบอลออกมาตะกลับซ้ายนี่ครับจับบอลมาสวยครับแล้วไปต่อครับเดินเกมก็มาใหม่แล้วแทงเข้าในแล้วพลิกมาได้หรือเปล่าพลิกได้แล้วเอียงแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ โอ้มาถึงในท้าทายก่อนเลยครับดูดีครับออกหลัง ยิงจากแถว2นี้ไม่มีใครประกบเลยนะครับดูดีครับแล้วได้ลองซัดลูกนี้ครับ ยิงหักข้อไม่พอครับบอลหลังไป จบจากคู่นี้9ปีรอบชิงชนะเลิศครับเต็มตัว จบจากคู่นี้9ปีรอบชิงชนะเลิศเต็มตัวครับออกัสคาเดมี่ก็จะพบกับชมกีฬาศาลเจ้าไก่ต่อนะครับ จีมาแล้วโยกโยกเข้าในไม่แล้วแต่ลงมาได้ไม่แล้วยังไงลงมาขวาโยงโล่งไหลมาแล้วก็จับบอลแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย1-0ของทางด้านของบ้านหวยมาโรชิบีครับ ประตูแรกมาอย่างรวดเร็วเลยครับ โอ้โห1-0ของทางด้านของบ้านหวยมารวยชุดบีครับออนสตาร์ทลูกแรกครับโอ้โหนี่ครับดูกันอีกครั้งครับขวานี่ไม่มีใครประกบเลยนะครับไหลมาปุ๊บจับหนึ่งทียิงเรียบร้อยครับ 1-0 โอ้โห กลับมาดูใหม่ครับบอลที่จะได้ทางฝั่งของทีมอย่าง มาลองบิงซูครับนี่ครับได้เกมกันมาครับยูนิติดบล็อกขยับมาใหม่ครับจับบอลได้ครับไหลออกมาครับบอลไปกลับซ้ายเอาแล้วครับดูว่าจับบอลให้เข้าในแล้วแตะหลบแหวกมา2ความไปแต่วันนี้แล้วก็ไม่มีแล้วครับมาดูกันใหม่กับบอลที่จะได้ของทางฝั่งมาลองบิงซู เปิดมาไม่มีใครขยับมาครับบอลมาตะกลับซ้ายจับบอลตะวันนี้ครับเดินเกมต่อมาเรื่อยๆขยับมาพลิกมาครับไหลคืนย่อกมาใหม่ครับบอลออกไปทางที่ทางของผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูครับไหลออกมาครับบอลออกไปตะกลับซ้ายจับบอลตะวันนี้ครับยังไงไปได้หรือเปล่าแตะมาได้หนีมาครับยัดเข้าในมาสวยพลิกมาครับสวัสดีครับพลิกมาได้โยกเข้าในแล้วยังไงมาเองได้หนึ่งมาเองแหวก2ได้เปรียบแหวก3สวัสดีบอลจะติดกับทางด้านของทางฝั่งของทีมอย่างบ้านหวยมารวยชุดบีครับนี่ครับขยับมาใหม่ครับออกไปทางขวาแล้วแตะมาได้สวยครับจับบอลไหลต่อมาจับหนึ่งทีไหลคืนหลังย้อนกลับมาใหม่ครับขยับมาโยกเข้าขวามองหาเพื่อนแล้วก็เปิดมาสวัสดีครับบอลเสาแรกผู้รักษาประตูรับไม่ได้โยนเตะขึ้นได้มาเลยครับแล้วบอลอยู่ข้างหน้าครับไม่มีใครกลับไปที่ทางด้านของผู้รักษาประตูครับเนี่ยครับผู้รักษาประตูบอกเก็บบอลเองเล่นเองนะครับดูดีครับไหลออกมาครับบอลออกไปตะกลับซ้ายจับบอลครับเดินเกมต่อมาครับขยับมาครับไหลออกมาตัวนี้สวยนี่ครับแหวกเข้าในมาเองนะด้วยมาเองให้เข้าในโดนดักบอลออกไปทางขวาเก็บบอลตัวนี้เขายังไงแล้วแตะเข้าในแล้วระวังครับดูนี่ครับแล้วให้เข้ากลางแตะออกมาเอียงแล้วก็ยิงลูกนี้แล้วก็โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห แม่ยิงเท้าไม่ถนัดแล้วครับ เนี่ยครับจังหวะที่ยิงแล้วบอลมันน่าจะแป๊กนะครับคือบอลมากระเด้งก่อนนะครับลูกแรกเนี่ยโอ้โหบอลก็เลยออกหลังไป มีการเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวกรอบลูก เอ๊ะ จังหวะ เปลี่ยนตัวเจ็บหรือเปล่าลูกเข่า หรือขาซ้ายแต่ว่าเจ้าตัวน่าจะลุกได้นะครับปกติ น่าจะได้อยู่นะครับแต่ว่าน่าจะเหนื่อยเอาละครับบอลออกไปกลับซ้ายแต่เข้าในมาสวยแล้วจะได้เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาแม่นด้วยครับโอ้โหเอาบอลลงได้ด้วยสวยครับจับบอลจังหวะนี้ครับเดินเกมต่อมาครับบอลที่จะได้ของทางฝั่งของทีมอย่างจะได้บ้านหวยมารวยชุดบีครับนี่ครับขยับมาครับบอลออกมาที่กับซ้ายจับบอลหนึ่งทีครับโยกเข้าในแล้วจังหวะนี้ล็อกมาได้ล็อกมาจังหวะนี้ครับแล้วก็ไหลคืนย้อนกลับมาใหม่ครับกลับมาที่ทางด้านของผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูจังหวะนี้ครับยังโดนบอลมาครับออกมาทางขวาแล้วตัวนี้เอาบอลลงโอ้โหดีมากขยับมาแตะมาลูกนี้แล้วขยับไหลคืนย้อนกลับใหม่ครับแล้วแทงออกมาทางขวาจับบอลหนึ่งทีครับโยกเข้าในขยับมานี่ครับของบอลนี่เป็นนาทีแล้วนะครับขยับมาใหม่ครับบอลลูกนี้ครับยังไงแล้วบอลอยู่ไหนยังไม่เห็นบอลออกมาบอลจะกลับซ้ายไปเองได้ด้วยเอียงเอียงแล้วให้เข้าในจับบอลแตะเข้าขวาแหวกได้หันจังหวะได้ไหลมาโล่งๆแตะหลบตัวนี้ติดพุทธแล้วก็ แล้ว ผู้สินบอกว่าฝั่งของบ้านหวยมารวยไปฟาวใส่ผู้รักษาประตูครับ คืออาจจะมองว่าผู้รักษาประตูถึงบอลก่อนแล้วครับแล้วก็บ้านหวยมารวยไปเข้าชาร์จในจังหวะเสี้ยววินาทีนะครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามาครับบอลยังติดคาตาด้าของบ้านหวยมารวยบีขยับมาครับบอลออกไปตะกาบซ้ายไปต่อครับเดินเกมขึ้นมาครับแล้วให้ต่อมาตรงกลางพลิกมาได้หรือเปล่าครับไหลขึ้นย้อนกลับมาใหม่ครับจับบอลแล้วก็เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาสวยครับบอลที่จะเข้าทางฝั่งของทีมบ้านหวยมารวยชุดบีจิ้มออกมาตัวนี้สวยครับไปต่อครับพาบอลขึ้นมาเองแล้วขยับแทงเข้าในจับบอลได้ตัวนี้แล้วแตะมาแล้วจะได้ยังไงแถว2จับบอลโยกเข้าขวาแหวกได้ด้วยยังไงให้มาตัวนี้แล้วเลือกยิงลูกนี้แล้วก็ติดผู้รักษาประตูครับแม่ corner ครับเซฟได้เสาแรก ไม่ลงครับลูกนี้ครับ corner เนี่ยครับจังหวะที่ได้ลองยิงครับโอ้โหบอลมันก็เด้งพื้นหนึ่งทีนะครับแล้วก็ ผู้รักษาประตูครับปัดได้เสาแรก corner ดูว่าจะเล่นยังไงเล่นแล้วครับเล่นแล้วจังหวะนี้ได้ยิงลูกนี้โอ้โห ออกหลังไปครับ นี่ครับมีตัว overlap มาสอดครับสอดจากตัวในครับโอ้โหแล้วลองยิงดูนี่ครับลงข้ามคานไปนิดเดียว กลับมาดูใหม่ครับบอลที่เจ้าของมาลองบิงซูเสี่ยเอส นัดที่แล้วนี่ก็ปราบเซนอย่างเป็นปรินมาได้นะครับโอ้โหแต่ว่านัดนี้บอกเลยว่าเจอของแข็งแล้วครับตอนนี้โดนดับไปได้ขยับไปทางขวาบอลอยู่ที่เจ้าของทางบ้านหวยมาดูชุดบีแต่ออกมาไม่ผ่านแล้วก็บอลออกข้าง เป็นบอลของทางด้านของทีมอย่าง บ้านหวยมารวยบีครับขยับไปทางขวาไปต่อครับตอนนี้เปลี่ยนแกนออกไปทางกับซ้ายดูเอาไปลงครับโอ้โหอยู่ครับแต่เข้าในมีเวลาจับบอลได้ปั่นโค้งๆโอ้โหแหมออกหลังไป กลับมาดูกันใหม่ครับบอลที่ทางด้านของมาลองบิซู ได้ขึ้นเกมขึ้นมาใหม่ครับวันนี้แล้ว เปิดยาวขึ้นได้มาครับวันนี้แล้วออกมาทางขวาไปต่อครับเดินเกมขึ้นมาใหม่จับบอลโยกเข้าขวาไม่ครับแหวกมาเข้าในแล้วแตะเข้ากลางโดดจิบออกไปได้ครับไปต่อบอลที่ทางด้านของทางฝั่งของบ้านหวยมารวยบีขยับเข้าในแตะมาจังหวะเดียวสวยแล้วถือเส้นหลังเปิดมาแล้วโล่งๆเลยครับเป็นแล้วโมตั้งมาแล้วก็ เรียบละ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 2-0ของทางด้านของบ้านหวยมารวยบีครับ ประตูที่2ในเกมนี้ครับมาอย่างต่อเนื่องครับ2-0โอ้โห เนี่ยครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่เปิด cut back มาครับไม่มีใครประกบเลยครับเนี่ยครับยิงจังหวะแรกนี่ติดเซฟแต่จังหวะ2นี่มงแล้วบอลมากระเด้งแล้วเข้าไปเลยครับ โอ้ก็หมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับหมดปัญญาจริงครับสุดปัญญาอุ้ยแต่ว่า เกิดอะไรขึ้นครับผู้ตัดสินปล่อยอยู่เกม เดี๋ยวดูตามภาพนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ตัดสินมาดู ผู้รักษาประตูเหรอครับ อุ้ย ไหวป่ะครับ น่าจะเป็นจังหวะที่พยายามจะไปเล่นในจังหวะ สองอะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพช้าครับเราจะเห็นภาพช้าเลยนะครับเนี่ยครับ เปิดปุ๊บติดเซฟ อ๋อนี่ครับจังหวะที่คือมันเป็นจังหวะอุบัติเหตุนะครับ คือน่าจะเป็นจังหวะที่ไปกระแทกในก่อนหน้านั้นนะครับแต่ก็ดีที่ว่าเจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาได้แต่ว่าเจ้าตัวน่าจะ ต้องเช็คว่ามองเห็นไหมถ้าเกิดมองเห็นก็โอเคนะครับถ้าพร้อมเล่นก็โอเค ข้างสนามตอนนี้มีการขยับเปลี่ยนตัวยกแผงเลยครับสำหรับทางฝั่งของทีมอย่างบ้านหัวมาโรชุดบี
ไม่มันจะได้เห็นไฮไลท์
เนี่ยครับบอกเลยครับว่าใน กองในการนะครับฝั่งผมนี่ฝั่งที่เป็นผู้บรรยายนะครับเราจะได้เห็นทั้งเป็นภาพ replay ภาพช้าแล้วก็เป็นการเห็นรูปแบบเกมทั้งเกมหมดเลยนะครับ มาดูใหม่ครับบอลที่ทางของทางบ้านหวยมารวยบีครับเปิดยาวๆมาครับรีแล้วบอลออกมาทางขวาครับสวยขยับมาโยกเข้าในแต่เข้ากลางมาได้ให้ออกมาจากกับซ้ายแล้วจับบอลตัวนี้อาครับมีพื้นที่เอียงเอียงเลยโยกเข้าซ้ายไม่ผ่านครับบอลยังติดกับทางด้านของทางฝั่งของทีมอย่างมาลองบิงซูเสี่ยเอสขยับมาพลิกมาได้โอ้โหดูครับดูเท้าแล้วมาเองเบียดตัวนี้ครับแล้วติดแถว2จับไหลออกมาเก็บแล้วก็โยกเข้าซ้ายนี่ครับดูว่าตัวนี้ยังพยายามหาช่องหาพื้นที่ครับไหลต่อมาครับยังพยายามจะหาช่องหาพื้นที่ครับแล้วก็ไหลคืนย้อนกลับมาใหม่ครับกลับไปใหม่ครับกลับไปที่ทางด้านของผู้รักษาประตูนี่ครับไม่เล่นไม่ดีก็กลับไปที่ผู้รักษาประตูอีกรอบหนึ่งขยับมาเลยครับแล้วถ่ายบอลออกมาทางขวาขยับมาครับนี่ครับโยกเข้าในไหลมาสวยครับแล้วตัวนี้ครับจับมาได้โยกเข้าในแล้วดูว่าตัวนี้เก็บแล้วไหลออกมาครับบอลออกมาจากกลับซ้ายจับบอลตัวนี้ครับเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาครับสวยมากพักไว้ได้ด้วยพักแล้วจับบอลได้โยกเข้าซ้ายโยกเข้าขวาแล้วก็ไหลต่อมาหาประตูที่3ได้หรือเปล่าเก็บบอลตัวนี้ครับยังไงแล้วแต่มาแถว2ไหลมาจังหวะนี้เลิกไหลคืนย้อนกลับมาครับเบิ้ลแล้วตาโล่งๆเลยครับแล้วก็ เรียบละ3-0ของทางด้านของบ้านหวนบรชุดบีครับ ครองบอลนี่ต่อบอลผมนับได้ประมาณ25ครั้งเลยนะครับ โอ้โหครองบอลต่อบอลกัน25ครั้งมาลองบิงซูเสี่ยเอสไม่เจอบอลสักครั้งหนึ่งเลยนะครับแล้วจบที่ประตูครับ เนี่ยครับช่อง killer pass มาดื้อๆเลยครับคือแบบครองบอลไปเรื่อยต่อบอลไปเรื่อยแล้ว มีช่องปุ๊บเจาะเลยครับแล้วยิงลูกนี้เข้าไป 3-0 ต่อบอลกัน25ครั้งเป็นประตูครับ 3-0 มาดูกันใหม่ครับบอลที่จะได้ของทางฝั่งของทีมอย่างมาลองบิงซูเสี่ยเอส แล้วสวัสดีครับแล้วยิงด้วยซ้ายไม่มีอะไรครับบอลลึกไปถึงผู้รักษาประตูแล้วได้ขึ้นเกมขึ้นมาอีกครั้งครับไหลออกมาครับบอลไปถึงกับซ้ายนี่ครับดูการต่อบอลของเขาครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมก็ลองนับด้วยนะครับนี่ครับขยับมาทางขวาไปต่อครับเดินเกมขึ้นมาใหม่ครับแล้วแทงเข้ากลางมาสวยจับบอลเดินเกมขึ้นมาแล้วโยกเข้าซ้ายแล้วจังหวะนี้ยังไงไหลคืนย้อนกลับมาใหม่ครับบอลอยู่ที่ทางด้านของทางฝั่งของทีมบ้านหัวโรยเปลี่ยนแกนทางขวาดูการเปลี่ยนแกนแล้วแม่นด้วยครับโอ้โหแล้วยังไงแล้วล็อกลั่นเอาครับบอลที่ทางด้านของมาโลบิซูแต่ก็ยังสวนไม่ได้บอลติดทางด้านของบ้านหวยมารวยชุดบีครับพาบอลขึ้นมาเองครับปาบอลมาออกประตูกลางจับบอลแรกตัวนี้สวยครับแล้วยังไงคลองบอลแล้วมองหาเพื่อนมีตัวเลือกไหมขยับมาแล้วไม่มีตัวเติมไหลคืนย้อนกลับมาครับบอลออกประตูกลับซ้ายนี่ครับจับบอลรับโยกเข้าในขยับมาแตะเข้ากลางมาโดนเตะทิ้งแล้วบอลออกข้าง เป็นบอลของทางด้านของทีมอย่าง บ้านหวยมารวยครับชุดบี นี่ครับทุ่มขึ้นหลังกันมาใหม่ครับพักออกไปได้ครับโยกข้างในแตะบอลตัวนี้ครับไหลย้อนกลับมาครับกลับมาที่ทางด้านของทางผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูจังหวะนี้ครับจับบอลแล้วไหลออกมาครับบอลไปกลับซ้ายนี่ครับเดินเกมต่อครับพาบอลขึ้นมาเองครับนี่ครับบอลออกไปกลับซ้ายเปิดออกมาตรงกลางแตะเข้ากลางมาสวยแล้วจังหวะนี้จับบอลมาเองแล้วยังไงมองหาเพื่อนเลือกออกมาทางขวาแล้วโยกเข้าในแหวกได้หรือเปล่าล็อกเข้ากลางวันนี้แล้วไหลออกมาแตะออกมายกมาแม่นด้วยนะครับเก็บบอลตวัดลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบโอ้โห
แหมอยากให้เจอโอ้โหจังหวะ12นะ
โอ้โหเนี่ยครับดูครับ จังหวะที่พักปุ๊บตวัดบอลเลี้ยวหนีเสาออกไปนิดเดียวครับโอ้โหแม่ เอ้า
อ๋อเปลี่ยนประตู
เหมือนในภาพ ผู้รักษาประตูมีการถอดเสื้อแสดงว่าสันนิษฐานน่าจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของผู้รักษาประตูครับเนี่ยครับมาแล้วครับ
เยี่ยมเมา
ใส่เสื้อกลับด้านครับ เอาเสื้อเอี้ยมไหมครับถ้าเป็นเสื้อเอี้ยมก็เป็นสีชมพูครับโหจะปวด <laughs> เปิดหยอดมาลูกนี้เก็บบอลแรกดีครับไหลออกมาทางขวาอาบได้ของบอลบ้างมาลบิซูนี่ครับหลอกมาแล้วออกข้ามเลยแล้วมีตัวผู้เล่นคน15เข้าไปสู่สนามครับไม่สวมเสื้อผ้าด้วยครับมาแล้วครับ ดูครับ <laughs> โอ้นี่ครับมาแล้วครับมาดูใหม่ครับเรามาดูบอลกันต่อครับบอลออกข้าง บอลทุ่มครับทุ่มมาได้หรือเปล่า มีการเป็นตัวของทางมาลองบิซูครับ จบจากคู่นี้ 9 ปีรอบ final รอบชิงชนะเลิศครับระหว่างอองการคาเดมี่กับทางด้านของชมรมกีฬาสัตว์เจ้าแก่ต่อนะเตรียมตัวเลยนะครับเดี๋ยวครับขยับไปทางขวาครับไปต่อครับเดินเกมขึ้นมาใหม่ครับแล้วแตะออกมาสวยแล้วตัวนี้โยกโยกเข้าขวามาตัวนี้ครับไหลต่อมาพลิกได้แล้วครับมองหาเพื่อนเปิดมาแถว2โล่งๆเลยครับโอ้โห แม่ ออกหลังไปครับ เนี่ยครับจังหวะเปิด cutback มาแถว2นี่เนี่ยครับ ยิงด้วยซ้ายแต่ว่ามันหมดนี่นะครับบอลเลยหลุดออกหลังไป แต่วันนี้ชื่นชมอย่างหนึ่งนะพี่เต้เด็กเก็บบอลแกทำงานไวมากเมื่อ ยิงไปปุ๊บเด็กเก็บบอลนี่วิ่งไปเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เอามาให้เขาก่อนนะครับวิ่งไปเก็บบอลเฉยๆ <laughs> ด้วยครับที่ได้ก่อน บ้านผมมารวยบีครับขยับมาครับบอลตะกาศซ้ายแล้วตอนนี้ครับยังไงแตะออกมาบอลที่เจ้าของทางฝั่งของทีมอย่างมารองบิงซูเสียเอสเอาโดนตัดได้ออกไปทางขวาไปต่อครับบอลที่เจ้าของทางบ้านหวยมารวยชุดบีมองหาเพื่อนล็อกมาดีครับไหลคืนย้อนกลับมาใหม่ครับแล้วจับบอลคืนครับโยกไม่เร่งไม่รีบแล้วล็อกแหวกมาครับไหลออกไปทางขวาจับบอลตรงนี้ครับจับบอลแล้วโยกโยกเข้าในแหวกมาดื้อๆ3คนโอ้โหดูครับสุดยอดแล้วยังไงไหลออกมาครับทางซ้ายจับบอลตัวนี้ครับเดินเกมต่อมาดูว่าจะทำยังไงโยกเข้าในแล้วก็บอลติดแล้วบอลอยู่ที่ด้านของทางฝั่งทีมอยากจะได้บอลลงไปสู่ไปนะครับดูว่าตัวนี้เดินเกมขึ้นมาแล้วดูว่าโยกเปิดมาติดบล็อกได้สวนครับดูว่าตัวนี้ เดินเกมขึ้นมาขยับแล้วดูว่าบอล ออกข้าง
แม่งโต จะได้เลย จ่ายให้
เอาละครับมาดูกันใหม่ครับ ขยับมาครับได้ขึ้นเกมขึ้นมาใหม่ครับบอลอยู่ที่ทางด้านของทางฝั่งของทีมอย่างทางด้านบ้านหวยมรชุบีครับเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาครับดูว่าจะได้ยังไงมีเวลามีพื้นที่จีมาได้แล้วแตะล็อกมาได้โยกเข้าในแล้วปั่นโค้งแล้วก็ติดผู้รักษาประตูแล้วเตะทิ้งเข้ามาก่อนมาใหม่บอลมาที่ทางด้านของบาลอบิซูขยับมาครับไหลมาไม่พ้นไม่พ้นก็โยกแล้วล่อเป้าเลยครับ เรียบร้อย4-0ของทางด้านของบ้านหวยมรชุบีครับโอ้โหแทบจะฝังเลยครับ ประตูที่4ของเขาครับพลังของทางบ้านหวยมรชุบี4-0ครับในเกมนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่ารูปแบบเกมการเข้าทำเกมรุก โอ้โหทุกอย่างเหนือกว่าชัดเจนครับเนี่ยครับจังหวะที่ไปเสียบอลเองครับแล้วได้ล่อเป้ากับผู้รักษาประตู ไม่เหลือครับ 4-0 มาดูกันใหม่ครับบอลที่จะได้ของทางฝั่งของทีมอย่าง มาลอบิงซูครับอยู่ตรงข้ามหมอสมัยโกพะเปิดปั่นโค้งแล้วก็โอ้โหปั่นทิ้งมาได้ครับผู้รักษาประตูครับโอ้โห มีการเปลี่ยนตัวครับ จะบอกว่ามาลอบิงซูจังหวะยิงเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นการยิงตรงกรอบผลแรกและเป็นการยิงครั้งแรกในเกมนี้นะครับ คอร์เนอร์ครับเตะมือกลับขวา
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่
ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มครับ ยังไม่จบเลยครับเปิด <laughs> มาเสาแรกโดนแต่ไม่ได้เสาสองบอลที่บอลผมเลยไปแล้วครับดูว่าตอนนี้เดินเกมเข้ามาหาประตูที่จะการันตีเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายอีกหนึ่งลูกได้หรือไม่เตะขึ้นมาไม่พ้นอะไรครับขยับไปทางซ้ายจับบอลได้แล้วโยกหนีมาหนึ่งครับแม่แล้วอยู่ว่ายังไงแหวกมา2แล้วบอลอ้าวไม่ไปด้วยครับ ไหลคืนย้อนมาใหม่ครับและดูครับเซนเตอร์แบ็กโอ้โหล่างยักษ์แล้วครับพระเจ้าช่วยกล้วยทอดไหลออกไปทางขวาครับได้ขึ้นเกมมาใหม่ครับบอลที่ทางด้านของทางฝั่งทีมอย่างบ้านหวยมารุชุบีขนาดแล้วออกไปทางขวาสวยแล้วดูว่ายังไงเอ้าตัวหลังมีใครไหมไม่มีใครไหลมาได้เรียบร้อยเลยครับติดแล้วก็ยังไงแล้วก็บล็อกแล้วก็พลิกมาดูครับไหลมาจังหวะนี้จับบอลแล้วก็ไหลออกไปทางขวาแล้วก็ล็อกแล้วก็คึงแล้วก็ล็อกแล้วก็คึงแล้วก็ล็อกแล้วก็ยังไงไม่มีช่องขยับมาครับมองหาพื้นที่แล้วพาบอลไปเองไปเรื่อยๆแล้วบอลอยู่ที่ทางด้านของทางบ้านหวยมารุชุบีครับนี่ครับขยับพับไหลคืนยาวเข้าใหม่ครับบอลที่ทางด้านของเซนเตอร์แบ็กนี่ครับขยับมาเข้ามาจะกลับซ้าย นี่ครับไปต่อครับโยกข้างในแล้วตัวนี้ครับโยกเข้าซ้ายจะไปต่อครับวันนี้ครับไหลคืนยาวเข้าใหม่ครับบอลที่ทางด้านฝั่งของทีมอย่างบ้านของมารุบีขยับไปทางขวาไปได้มีเวลาได้ลองใส่เลยครับแล้วก็หู
เข้า
แม่
ก็ไปแซว
โอ้โหบอลนี่ โดนเสาเหลี่ยมนอกนะครับออกหลังไปเปิดยาวมาครับวันนี้แล้วบอล ครับขยับมาโยกแล้วจอยโยกเข้าใน
พี่เบียร์แล้วพี่เบียร์ไขว้รอบนี้คือยังใช้ระบบเดิมไหม1 3 2 4หรือว่ายังไง
เหมือนเดิมนะ1 3 2 4เนาะ
ตารางเลย เราวางไปแล้ว
ไอเบียร์เพราะว่าตาราง มันเป็น30ในหน้า2ครับเป็น30ครับตอนนี้แล้วก็เปิดมาตอนนี้แล้วบอลโอ้โหแหม่แล้วกลับมาดูใหม่ครับบอลที่จะได้ของทางฝั่งของบ้านผมไปเลยครับขยับมาครับบอลออกไปกลับซ้ายไหลคืนยาวกลับใหม่ครับแล้วก็มองหาพื้นที่เปิดยาวๆมาลูกนี้แล้วบอลออกมาทางขวาทันครับขยับมาโยกโยกเข้าในขยับจับบอลขยับไปทางขวากระชาก มาเอง แล้ว โยก โยกออกทางขวาล็อกเข้าในแหวกแล้วเปิดเข้ากลางแล้ว ล็อกขวาล็อกสวยไหลมาจับแล้วเปิดติดขยับมาแล้วโยก ซัดเองครับแม่ก็ ออกหลังไปครับ
ปกติคือ 10 ครึ่งนะจริงอ่ะ เด็กก็ดี
มาดูกันใหม่ครับเปิดยาวขึ้นมาครับบอลที่จะได้ของทางบ้านผมเลยครับขยับข้างในแล้วครับดูว่าหาประตูที่จะการันตีเข้ารอบแล้วครับโอ้โห เรียบละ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 ร้อยจบข่าวครับ5-0ครับ
คู่ที่ไหน
คู่สี่ จบข่าวครับ5-0เขาจะได้ของบ้านหวยมนุษย์บีครับ
ก็ไปจบยัง
เนี่ยครับโอ้โหบอกเลยว่ายิงด้วยขวาดูจากภาพช้านะครับยิงเสียบมุมเลยครับโอ้โหประตูนี้ไม่ได้กระดิกเลยครับ 5-0 จบข่าวครับมาดูกันใหม่ครับบอลตัวนี้ครับเดี๋ยวยิงลูกนี้บอลออกหลังไปครับ เวลาก็เดินทางไปเลยเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับ
รับได้ไงวะ1,500พี่ให้เราได้3,000
กลับมาใหม่ครับมาที่ทางด้านของผู้สับประตูครับ ขยับมาใหม่ครับพี่ครับแล้วครับน้ำตาจะไหลแล้วก็ จบเกมไปได้ว่าบ้านหัวมารวยไปต่อรอบ4ทีมสบายๆครับเอาชนะมาลองบิงซู เสี่ยเอสไปด้วยสกอร์